ไพเราะเพราะพริ้งมากเลยครับ
เล่นกับวุฒิศักดิ์ บอข้างในโดนโฉบแล้วดูโฉบเหลี่ยมนี้ของทางโอ้โหรัชพล เป็นชวเฉลิมไว้วันเฉลิมครับ
ตัดแล้วยิงสวนทันทีครับโอ้โหแต่ว่ายัง
เป็นสั้นๆสรันเปิดเปิด ใครจะไม่โฉบโอ้ยสกัดไม่ดีสกัดไม่ดีอย่างนี้โอ้โหเกือบไปแล้วครับ
นี่ก็ได้ยิงสวนเหมือนกันครับรอด แต่ว่าชนินก็ยังกลับมา รับติดมือไว้ได้ครับ
วันเฉลิมเปิดยาวให้โฉบมาแล้วไม่ล้ำหน้าจังหวะนี้ของทางสุกรีสุกรีอีแต่ล้ำครับโอ้โหธงเพิ่งขึ้น
โอ้ ธงขึ้นมาแล้วครับ
โอ้ไม่ล้ำครับ
ไม่ล้ำด้วยครับโอ้โหชัยนาทโชคร้ายครับ
แล้วธง
โอ้โหวิ่งแซงมาแล้วธงสะบัดตั้งแต่ก่อนจะก่อนจะยิงแล้วด้วยนะครับ โอ้โหถ้าเป็น
อ่านนะครับสุกรีมองหาข้างในแล้วยังให้ไม่ได้ ล่างเองล่างมีตัดมาทุช่องมาสองมาสองลูกนี้แล้วก็ซ้ำตัวเชษไม่ได้
โอ้โห
โอ้โห
เข้าไป รุมยิงแล้วนะครับลูกนี้ครับทั้งสุรเชษฐ์ทั้งอเล็กซ์
ลุยมาลุยมาของแมคโดนัลล์ให้ข้างหน้าอเล็กซ์ ออกซ้ายยอดรัก เล็งแล้วข้างในขยับแล้วบอลมาเสาแรกถึงเสาสองโอ้โห วืดทั้งคู่
โอ้ที่เสาสองครับพบ เปิดกลับหลังมาก่อนต่างปลอมแล้วสาวทำมากดลูกนี้โอ้โหติดเซฟแล้ว <laughs> ดีทิ้งไม่ได้ครับโอ้โห
ศักดิ์สิริแว่นเปิดมาเสาแรกชนินโอ้โดนโดนโอ้โหวันนี้ว่าโชตินันช่วยเซฟครับโอ้โหภาพช้า
โอ้ เกือบถึงแล้วเหมือนกัน นี่จังหวะ โขกของวุฒิศักดิ์กำลังจะเข้าอยู่แล้วนะครับ เป็นชด หยอดมาลูกนี้มงเคาะแล้วอ้าวมีตัวแซงมาได้ครับอเล็กซ์อเล็กซ์หักเข้าในบอลแฉลบมาแล้วดีดยิงลูกนี้ชนคานครับตัวซ้ำไม่มีครับโอ้โหชัยนาท ชวดโอกาสทองเลยครับจังหวะอเล็กซ์เปิดแล้วบอลแฉลบเป็นใจมากนะครับรัชพล ระยะแค่เจ็ดแปดหลาเท่านั้นครับ
โอกาสทอง โอกาสทองของทางทีโอที ได้เปิดมาติดนิดเดียวแถวสองดูแถวสองพงศกรพงศกรสีรอด
โอ้โห ไม่เข้ากรอบครับ เดี๋ยวดูทีว่าฉลับหรือเปล่า
พอสำหรับสมเจตที่จะมีโอกาสทำอะไรหรือไม่บอลลูกเตะมุมมาเสาแรกเบิ้ลเสาสองโอ้โหขึ้นนำดูว่าคนขึ้นนำเป็นสมเจตจริงด้วยสมเจตสัตตบุตรโอ้โหตัวนำโชคตัวนำโชคทางชัยนาท
โอ้โหโอ้โหลงมาปุ๊บยิงได้ปั๊บเลยครับสมเจต
ครับ ดูน่าใช่สมเจต
แล้ว วิ่งมาตัวเปล่าใช่ด้วยครับ
นั่นจริงด้วยโอ้โห
นี่ super sub ตัวจริงครับเปลี่ยนปุ๊บยิงปั๊บเลยครับแตะบอลทีแรกเป็นประตูทันที
โอ้โห ดูยังเวลาของทางทีทียังมีอยู่ใช่ว่าจะหมดไปแต่วันนี้ได้สายของรัชชานนท์
หลุดกรอบครับ พลิกจนได้ใส่
ที่กฤตณภพ คืนคาวามุระไม่รับไม่รับเปิดย้อยไปเสาสองโดนขกย้อนมาที่เสาแรกได้ห้าบอลเร็วนิตาครับรถสุกตีเสมอได้โอ้โห โอ้หนึ่งหนึ่งครับ
แปดสิบแปดเลยครับ
ดูว่า
โอ้ยิงเสร็จแล้วตะคริวกินไปเลยครับเนี่ย ดูครับจังหวะเปิดของคาวามุระไป เสาไกล หกย้อนกลับมาไม่ล้ำหน้าครับแบบนี้อืแล้วยิงดีจริงๆครับคือยิงลงพื้นครับทำให้ชนินที่อุตส่าห์ปิดเสาแรกอยู่ตรงนั้นครับไปเจอบอลกระเด้งครับโอ้โหก็เลยหลงเลยครับ นึกว่า นึกว่าบอลจะมาโด่งตั้งแต่แรกครับ
สุรเชษฐ์เป็นมุม เปิดโค้งมาโค้งลงพื้นโอ้โหหนาไปกำลังจะวิ่งเฮครับอเล็กซ์ บอลลงพื้นกระดอนสูงไปหน่อย มาเข้าทางของอเล็กซ์ ชิงหนึ่งต่อมาอเล็กซ์ออกไปทางขวาให้กับสุรเชษฐ์คืนคืนมาที่อเล็กซ์ไม่มีช่องแล้วครับต้องหาจังหวะเปิดกระชอกมามีมีดาบสองครับหน่อยหน่อยโอ้โห เกือบเกือบที่จะขึ้นนำอีกครั้งของ เปิดมาทางเสาสองอดิศักดิ์พุ่งออกมา เสาสองอาซ้ำซ้ำโอ้โหแล้วก็จบเกมเป็นว่า
โอ้โห
ที โอ ที ทำได้ครับ
ส่วนโอกาสทองไปลูกสุดท้ายครับสุรเชษฐ์ที่ กดไม่ลงครับยิง ข้ามคานไปนะครับทำให้เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับชัยนาทกับ ที โอ ที ครับ
ครับแล้วนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่ติดตามชมและเชียร์เป็นกำลังใจให้กับสโมสร Chainat Hornbill ของเรา ขอให้ทุกท่านครับเดินทาง